ครับ ถ้าโดนแดดแรงๆมันก็พิษจะเป็นเอง
อ๋อเอาใส่แว่นอีก
เอา
แต่ว่าเดี๋ยวรอไม่ได้
จานชายเขาสัมภาษณ์จานโอครั้งแรก
<laughs> เออ
สัมภาษณ์หน่อยดิพี่
แล้วมันมีแผลไม่มีไอ้ตรงหัวตรงอะไรเนี่ย
ไม่มี อันนี้อันเก่า
อ๋อเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่ยุบยุบเนี่ยนะ
นี่ก็มีตรงนี้แหละ
อ๋อ
อันนี้โดโล ที่มันมันแบ่งไปเขาตัดตัดออก
ไปไปไปขับรถจานชายก่อนไป
มันลึกป่ะ
ไหนนึก
ไม่ไอไอ
ประมาณเกือบสามเมตรอ่ะ
โอ้
สองเมตรกว่า
แล้วแปลว่ามันตีลังกาม้วนไปจนได้ตีเจ้าของอะเนาะ
ผมจำไม่ได้
ใช่ไหม
ก็กว่าหมอจะไปเอาก็กลางคืนเนี่ย
เออ
ตีสี่ตีห้าอันนี้พี่ดาวฟังนะ
อืม
จนชีพจรผมนิดเดียวชีพจรอ่ะ
เออ
อันนี้เขาปั๊มหัวใจมาให้
เกือบ
ได้วิ่งไหมพี่วันนี้
โอ้ย ผมลงไปอ่ะเฉพาะแต่รอยรถไถเนี่ย
ตรงไหน
<laughs> ตั้งทางเลยอ่ะ
ตรงไหนทางไหน
ทางขึ้นทางลงอ่ะ
โอ้ไม่ไม่ต้องไปทำมันล้อมันเละมันเสียถนนหมด
ไม่ได้ทำ
วันนี้
ใช่
ได้วิ่งไหม
ไม่ได้วิ่ง
บอ
ก็พากันลงไป พอดูเหตุการณ์ให้เราอย่าเพิ่งไปทำมันให้แมคโครโยนดินเพราะแมคโครโยนดินไม่เท่าไรเอง
อืม ฝนมา
มาเลยเป็นชั่วโมงเลย
บอ
นั่นแหละ ไปดูให้ชะงักกันหมดอยู่
แล้วเราพารถไทยไปไหนเมื่อกี้
ไปรับจานชู
ไปรับไมโคร
นั่นแหละ ไอ้น้องอ๋อมาเมื่อวาน ก็เลยเอาน้องมา
ครับ เห็นยัง
เห็นแล้วเห็นว่าใครมาขับวะ
คือบ่
ไม่รู้เดี๋ยวผมไม่ได้ดู
ไม่ได้ลงไปดูบ่
ไม่ก็ เอารถลงไปแล้วก็ขึ้นมาจอดไว้เลยจอด
ลงไปไหน
ลงไปนู่นเลย ลงไปว่ะ <laughs> ขับขึ้นมาเลยพากันขับตามมาเป็นแถวอยู่
บ่
นู่นมาแล้ว กินข้าวเขื่อนไหมนี่
รถไถไม่มีน้ำมันด้วยนั่นนะ
เหลือนิดเดียวเอง
ฮะ
เหลือนิดเดียวแต่ขับอย่างนี้มันไม่หมดหรอก แต่ถ้าดันน่ะหมด
ขับไม่ได้แล้วบอกให้มันจอดแล้วไม่ต้องขับ
กินข้าวเขื่อนไหม
ฮะ
กินข้าวเขื่อนไหม
เฮ้ยผมซื้อมาให้ไอ้ช่วยเราอยู่นะ สองกล่อง
โอ้ลูกน้องมีตั้งสี่ห้าคน
เอา ลูกน้องผมมีสองคนเอง
น้องเขามีสองคน
นอกนั้นกินใครกินมันตัว
โอ้ อีกแล้วอีกแล้ว
เมื่อวานติดผมมือหนึ่งนะ <laughs>
เอฟ ซี ก็บอกว่าให้จานชัยกัดเซตินหน่อยอ้าว มองผมเป็นหมาตัวนี้ โอ้อาจารย์ชายกัดเสียตินให้ดูหน่อยก็ว่าโอ้
มองผมเป็นหมาบ่
โอ้แต่คอมเมนต์มางี้เหมือนกับมองผมเป็นหมาตัว
อืม โอ้อะไรวะนึกเห็นน้ำมันเข้ามาอยู่ไม่ได้มาส่งบ่
ส่งมาส่งทำนี้ส่งให้นี่แล้วก็
จริงบ่
นั่นแหละก็นั่นนะรถอะไรนะโอเหมือนกันเออ
พี่โอนะพี่โอมาบ่
เฮ้โอไม่ได้มาแต่อีกคนหนึ่งนะ
รถไถนั่นชื่ออะไร
เขาไถ
ชื่ออะไร
บ่อทอง
ฮะ
บ่อทอง
ใช่ไหม่
ใช ครับ
เออเขาจำได้ตัวนี้
จำได้หมดนั่นแหละ
จำได้แต่ มันจำไม่ได้ตรงที่เราล้มอยู่นี่
เออ
พอมันขาดเคลื่อน นิดหนึ่ง
อืม
เออ
เพื่อเอาไปตาไม่สุด
น้ามึงลอง
อ้วนไหม
มึงลอง
ทันเลย
แต่เลอะ วิ
มัวเด็กกระดาโมย
วิบายโมบ่
นี่เราเกิดไหมเนี่ย
หน่อย นู่บายกลองน้องมูรถน้องกรอย
หมูไม่จับหมูเชือดเลย
ติงมาโอย
ฮะ
หมูสองตัวเดินมา
หมูเขาเนาะ
อันนี้ใคร
ชู
ฮะ
ชูชูลูกอีสาน เขาโทรหาว่าเช้า
บ่
ขับได้ไหม
ไม่รู้เอาเสี่ยงดู
โอ้ย
เอาเสี่ยงดู
ทำไมวะงั้น
ให้ขับรถจานชายเลย ให้ขับบอทองก่อนเลยเนาะ ฮะ
ขับมาตั้งเกือบสิบปีหนอแม่ง
มีแรงอ่ะ
มันเหลืออันเนี้ย
วิ่ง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 ให้ดูหน่อยวิ่งออกกำลังกายหน่อยวิ่งดิ
นี่นี่ เมื่อย เมื่อย
วิ่ง เอว
วิ่งไม่ได้เมื่อย
ไม่ได้
วิ่งดูวิ่งให้พี่ชายดูหน่อยเอาออกกำลังกายนี่วิ่งจากนี่ไปถึงรถนั่นน่ะ
โอ้ไม่ดู
เอาวิ่งดูสิ
หาหาให้เรามาช่วย
เร็วๆวิ่ง เอา เอ
โอ
อ้
ยยังได้ยังได้อยู่พอแล้วพอแล้วเอ
อ่า
อ
เอาวิ่งกลับมาคืน
ไหนกุญแจรถอ่ะ
วิ่งกลับมาคืน โอ้ยวิ่งกี่คืนดิ
นู่นหน่อยข้างซอยเนาะ
เออ
คันนี้เลาะเตอ เลาะบ่ นับเรมคือเมียนมันแต่ อ้าว ส่วนกับพี่อยู่ตรงมงคลชัยอ่ะ
สายไฟมา
นี่นู่น
อะไร
โย ไอ เทเลตัวนาปริมาณ
ไปเอาแมคโครประชาติ จะไปส่งแมคโครได้นี่
อืม
โคราช
อืม
ขึ้นไว้แล้วเมื่อเช้าอ่ะ
อืม เออไม่
หืม
แต่ก็บินหนูตัวตู้ เกลียดเตร
อืม โอ้ยืดเยื้อจังเนาะฝนเนาะ ที่
ดีแต่
ตอนไหนมันจะหมดเนี่ย
เตเตเรียงเวียมต้นมีราบ้านปลวงเตรนนะกองกีเด้งกำนุจ้ากองโอกีเด้งละกีนี่มันเป็นเตือน
บอก โอ้ เฮ้ยรถดามาหยุดเลยวันไหนฟ้าเปิดยังค่อยมา ขับไปขับมาไม่ได้วิ่งมดแต่น้ำมันอยู่นี่แหละ
น้ำมัน
อันนี้ใคร
จานเหลา
ฮะ
เหลา
พี่โอ
ครับ
ใคร
เหลาเหลา
ฮะ
จานเหลา
เราบ่
ครับ ให้เขาเป็นเด็กดีเด้อ เหล้าก็กินบุหรี่ไม่สูบกาแฟไม่กิน เพราะว่าไม่มีตังค์
แบ่งให้พี่ชายด้วย กล่องหนึ่งมันกินได้สองคนเด้
ทำทำเราตุรับทาเองโตรสีบายเจ๋
เอาก็ไปกินหวะ
ไปนายเองไปนายเองบานเสีย เตรเนาะ อ่ะปลานึ่งหน่อยแกนะ
พี่รู้ไหมว่ากี่บาท
ตัวละร้อย
ตัวละสองร้อย
โอ้ถ้าตัวละสองร้อยวานแหกินดีกว่า น้ำเนื้อนู่นละมา อ่ะตั้งกระเดิมปรองหนึ่งเดิมนี่จอเกลียว เองตุดอลเองเอง
พี่วิ่งมันจะเละเสียถนนหมดแหละ
ไอโยกาแฟตัวหอยด้วยเองมาดอลกลับรถเดตุโปโมมุตโมตามก็แตวเลย
เลยฮอตึงเนาะ
แต่ว่าแต่ก็ลงรถไทยดูละรุ่นนี้เหยนี่ก็บูนน้องปาด แต่ว่าบะเธอเต้โต อ๋อเลย นู่นเป็นงู
ต้องใช้รถเกรดแล้ว
ประมาณนั้น
อืม ต้องใช้เกเดอร์ครับ ที่นู่นขับจนจะเป็นทุกอย่างอะอยู่นู่นที่มาอยู่แต่ลืมหมด
ขับอะไร ขับอะไรบ้าง
พี่ไว้แบบเรา
นี่นะ
แล้วก็รถดันรถอะไรรถ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ให้โอกาสสองวัน
ครับ
นะ
รู้แล้ว
ถ้าไม่ผ่านก็
กลับบ้านนอน
กลับบ้าน
ครับ
หรือจะเป็นเด็กออยเลอร์
ไปดีออเดอร์ก็ได้พี่ครับ
เป็นไหม ออยเลอร์ฉีกตัว
อีกตัวดีกว่า
เออฉีกตัวป่ะ
ได้หมดพี่พร้อมมีงานทำทำได้หมดแหละ
เออ
เพราะว่าหยุดงานตั้ง
เฮ้ยไม่ไม่ ต้องลองดูก่อนต้องลอง
โอ้ย มันตีนอ่ะซีมาตี
ต้องลอง สิบหมดเด้มันได้เยอะเด้ข้าวอ่ะ
มาซีนะเอ้า
เออแบ่งแบ่งให้พี่ชายด้วย
เออพี่ชายหน่อยนึงพี่ชายสองช้อนก็พอแล้ว
ไม่กินไม่เยอะเดี๋ยวทุกวันนี้
แบ่งให้เกด้วยเดี๋ยวเกน้อยใจแล้วเนี่ย
ผมไม่กินหรอกถามพี่ชายผมกินเยอะหรอก
ซื้อมา
เดี๋ยวไปซีมาเต้มาซีแล้ว
สองกล่องน่ะ
บายเหรอเรียนแรกอ่ะ
อืม
ใจช้อนมู
เดี๋ยว